ลงเลยครับในจริงลงลงทั้งตัวเลยครับโทรส่งโทรศัพท์
ก็ส่วนหนึ่งส่วนตรงที่เรามานี่
โอเคครับตอนนี้ก็พวกเราก็ ทำ บ้านฐานบ้านน้อยของเราเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณครูต่อยในการจัด
สลัมน้อยสลัมน้อย
สลัมน้อยคอยรักของเรานะครับก็เป็นไงครับ อันนี้ผลิตภัณฑ์ใหม่แล้วใส่แคมป์เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
มันเป็น ถุง
ถุงคุมความร้อน
ถุง emergency
อันนี้คือที่อยู่แบบตอนตอนที่สิบสามหมูป่า
ใช่
ใช่ไหม ที่น้องเขาเอาไว้ห่มตัวตอนที่อยู่
ใช่
เป็นเหมือนถุงไอติมอะ ใช่ไหม
ถุงไอติมใช่เป็นถุงนอนเป็นผ้าห่ม เป็นผ้าห่มเป็น
อ่า
กันความร้อน กันความร้อนกันความเย็นได้
กันความเย็น อืม
แต่จริงๆแล้วที่ซื้อมาต้องการจะทำมามาทำเป็นเต็นท์
แต่เผอิญว่ามัน
แต่นี้ว่ามันเล็กมันเป็นไซส์เล็ก
ไม่เป็นไร
ก็เป็นไซส์ใหญ่กว่านี้
อ่าก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่า
ก็เก็บไว้ใช้เก็บไว้ใช้เพราะว่า
ซื้อมาแล้ว
เดี๋ยวตัดมันก็เป็นเป็นเต็นท์ได้
อืมแต่ส่วนนี้เราก็ได้อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ tarp tarp บังแดดน้อยๆของเรา
เป็นบังแดด
เป็นบังแดดนะครับ
ใช่บังแดด
แต่ว่าจริงๆถ้าเกิดว่า สอยตรงกลางขึ้นไปก็จะได้ป่องๆนั่งได้แต่ว่าตอนนี้ก็ ขอเสพบรรยากาศพักผ่อน กับเวฟร้อยยี่สิบห้า on tour ของพวกเรานะครับดึงแควขาด <laughs> จบกัน นะครับกับอ่างเก็บน้ำแม่ประจันโอ้โหดูนี่ตอนนี้ก็สิบโมงกว่าแล้วนะ ก็ยังอากาศโอเคอยู่เลยนะครับ โอ้โหดูบรรยากาศ วิ่งมานะครับเลาะริมแม่น้ำมาแล้วก็ขับ มาอยู่บนเกาะล้างของเรา ชิวๆแบบนี้นะครับวู้ฮู้ สุดยอดไปเลยนะครับดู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  เดี๋ยวเราก็จะนั่งตรงนี้ต้มกาแฟสักแก้วแล้วก็พอนะคุณต่อยเนาะ แล้วก็กลับแหละแต่ว่าเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คิดว่า ก็นานแล้วล่ะที่ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปขี่รถเที่ยวแบบนี้นะครับก็กลับมาทำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับโอเค ฝั่งนู้นก็มีการเลี้ยงวัวนะ อ่านะครับ ยังไงเนี่ย ฮะ นอนพลิกซ้ายตามสูตรพลิกซ้ายตามสูตร โอ้ยท่าเดิมเลยมึง <laughs> โอ้ยอ้อนจริงๆแต่มันไม่มีอะไรให้กินนะเด้ไม่ได้ซื้อมาเลยโอ้ต้องโดนโดนโดนหน่อยเอามือมาโดนหน่อย นะใครแวะผ่านมาก็เอาอะไรมาฝากน้องหน่อยนะครับโอ้น่ารัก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 โอเคครับผมครับตอนนี้เราเป็นชาวเกาะกับคุณต่อยคุณต่อยเป็นไงบ้างครับวันนี้อากาศ
ครับ อากาศดีครับ
<laughs> แดดเปรี้ยงเลยคุณ
แป๊บเดียวมันแบบแดดมันมา
โอ้โห แต่ดูบรรยากาศนะครับก็นั่งกันดริปกาแฟนะครับก็อยู่ริม อ่างเก็บน้ำเหมือนเดิมนะแล้วก็ตอนนี้น้องหมาโดนเจ้าของบ้านพี่เขาเอ็ดมันมันหายไปแล้ว <laughs> ก็ลดความวุ่นวายลงไปนะครับก็ จบทริปนะครับในการเดินทางมา ตอนนี้ผมถอดเสื้อแล้วผมใส่เสื้อเป็น เป็นแบบ แขนยาวนะเพราะว่าแดดเริ่มร้อนอยู่ช่วงขากลับจะได้นั่งกลับสบายๆไม่เดินไม่โดนแดดมากนะครับ
จริงเหรอสบายจริงเหรอ
เอาเสื้อนี่สบายนะขับสบายนะ
ไม่ใช่ขับสบายจริงเหรอ
เอาทู่ลงมาเวฟใช่ไหมเดี๋ยวเราขากลับไม่ได้กลับทางเก่าด้วยเราจะอ้อมกลับทางทางเขื่อนนู้นนะคุณต่อยนะ
เวฟร้อยยี่สิบหกครับ เดี๋ยวกลับด้านหน้าทางด้านโน้น
กลับ
ก็ไม่ไม่ไม่นั้นเท่าไหร่
ไม่วิ่งกลับทางเก่า
ใช่ก็บรรยากาศเดิมเราจะไม่ย้อนกลับไปแล้ว
อ่าเพื่อ
เราก็จะไปหาเส้นทาง
ใหม่ๆ
ใช่
เดี๋ยวไม่แน่
เพราะว่าเสือไม่ไม่ไม่ย้อนรอย
เรื่องอะไรเนี่ยพูดเรื่องอะไรเนี่ย <laughs> เป็นอะไรของเขาเนี่ย เดี๋ยวไม่แน่อาจจะเล่นน้ำกันนิดหน่อย
ครับ
ถ้าไม่ไปโดนเบ็ดชาวบ้านเกี่ยวหลังซะก่อน <laughs> เพราะผมมั่นใจว่าแถวเนี้ยเบ็ดเพียบเลย
คือวัก คือวักวักน้ำล้างหน้านะที่ที่ที่เล่นเนี่ย
คือถ้าลงไปเนี่ยดีไม่ดีเท้าเราเนี่ยเหยียบไปโดน
ไอ้นี่ที่เห็นอยู่ตรงนี้สามคันแล้ว
เนี่ยสามคันแล้วคุณคิดว่ามันคิดว่ามันจะต้องมีการไปเกี่ยวกิ่งขาดอะไรกันอยู่ใต้น้ำอ่ะเพียบ
เบ็ด เบ็ดปลาช่อนครับ
โอ้โหเข้าที
น่าจะเป็นเบ็ดปลาช่อนเพราะว่าใหญ่เหลือเกิน
โอเคครับก็เดี๋ยวเนี่ยบรรยากาศรอบๆประมาณนี้นะนี่ก็เป็นเต็นท์น้อยของเรานั่งชิวๆเดี๋ยวสักพักก็ move แหละ โอเคสวยนะนู่นพี่ พี่ก็ไปไหนแล้ววะอ่าไม่รู้นะเขาก็ยังมีคนหาปลาอยู่บริเวณนู้นนะครับเหมือนเดิม นะ น้องหมามาแล้วเดี๋ยวโดนเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนอีก อ้าว อุ้ยอุ้ยไปเลยไปเลยไปเลยไม่เล่นด้วยแล้ว นะครับโอเคเดี๋ยวเราชิวๆกันบริเวณอ่างเก็บน้ำนี้สวยอยู่นะครับตรงนู้นมีวัดด้วย นะ นี่ที่ปลายนิ้วผมจะมีวัดอยู่เห็นไหมฮะ อ่านะครับโอเค ไปไอหมามันก็ไม่ข้ามนะ รู้นะมันไม่ออกเลยนะ เฮ้ยอีกตัวหนึ่งมาแล้วไปปิดเลยเขานะ
กระดาษถือไปนะ
<laughs> โอ้น่ารักหมาน่ารักมันก็มาเฝ้าเนาะ
อืม
ไปยาว เดี๋ยวช้าเดี๋ยวช้า ไป โอเค let's go เดี๋ยวเราจะ มาตรงนี้ครับก็จะเป็นทางที่เราจะลัดเลาะ ไปทางลัดนะครับไม่รู้ว่าไปได้หรือเปล่าเหมือนกันนะตรงนี้เป็นแท็กทราย โอ้เป็นทรายครับ ให้ซีทีนำดีว่า ขวาขวา ไปเลยนำเลยขวา เป็นทรายนะครับนี่ทดสอบสมรรถนะ ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้าด้วย โอ้โหเป็นไง วิ่งเข้าป่ายูคาลิปตัสครับผมเอาละครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห แม่บ้าน on tour กันไป โหเส้นทาง track นี้อยู่เหมือนเมืองนอกเหมือนกันนะเนี่ยตรงเนี้ย สันลงมาแล้วลงมาแล้วตรงเก้าอี้เขียวแล้ว ได้ดิ ได้ครับเดี๋ยวเจอกันที่ถนนใหญ่ก็ได้คุณต่อย เราผ่านจีไอ้ตรงลุยน้ำไปปุ๊บเลี้ยวขวาหน้ามันก็จะกลายเป็นตรงเก้าอี้เขียวอยู่ตรงด้านหน้า เฮ้ยมันลึกนะคุณ ไม่ลึกหรอกมันก็กลัวมันเละไง โอ้เวฟไปได้อยู่แล้ว
ไปไม่ได้เหรอ
ซีทีเขากลัวเลอะเพิ่งล้างมา ซีทีเขาเพิ่งล้างมา โหครูต่อยนี่ก็ได้เรื่องกันนะเฮ้ยโอ้โห โอ้โห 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 เฮ้ยช่วยผมด้วยดิไม่รอเลยเหรอ อ๋อไปครูต่อยลงทีเดียวผ่านเลย สบาย ไป เออ แต่รถผม แต่รถผมเวลาลงน้ำมันจะดับไปดิ เครื่องผมไม่ค่อยดี เฮ้ย โอ้ ว้า <laughs> Let's go let's go let's go เลยนาย <laughs> โอเค let's go นะครับ ก็ต้องทำการวิ่งผ่านทางลัดนิดหน่อยนะเพราะเนื่องจากเส้นทางมัน อ่า มีการขาดของถนนเนี่ยเก้าอี้เขียวเมื่อกี้ที่เรามองอยู่ด้านบนลงมา ตอนนี้ก็มาด้านที่เป็นทางฝุ่นนะครับ น่าจะขวาหน้าคุณต่อย อ่านี่เป็นทางแท็กทรายครับมาเจอกับแท็กทรายต่อ test กันครับร้อยนี่ถือว่าเป็นการ test ในคลาสหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับ ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเท่ากันนะครับบล็อกเครื่องใกล้เคียงกันนะครับ แล้วแต่ออกแบบของทาง Honda นะครับเราก็เป็นการ test สามค่ายเลยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีรีส์อ่าวันนี้ เอ๊ะ คุณต่อยต้องขวาครับขวาครับใน จี พี เอส บอกขวาข้างหน้า เฮ้ยมีรั้วเหรอ อ่าโอเครอดแล้ว อ่า วิ่งขวาครับวิ่งเข้าขวาครับขวาครับบอกว่าขวา ขวารถขาวครับ โอเคตอนนี้เราก็รอดรอดและรอดแล้ว อ่าเจอเจดีเจอเจดีวัดแล้วโอ้ยแต่แท็กนี้สวยอยู่ ไป แล้วอีกหน่อยก็ออกนอกวัดก็ อ่าทำไมไม่มีเส้นทางขึ้นวะ น่าจะขวาครับ น่าจะขวาครับ ขวาครับขวาขวาขวาครับซ้ายไปทางเดิมครับครับผม วัดวังพุไซ อ่าทีนี้ก็เข้าทางหลักเลยครับ เดี๋ยวมั่วๆน่าจะเดาถูกระวังเบนซ์ครับ โอเคครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีรีส์วันนี้โอ้โหขอเสนอเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าสองคันแล้วก็ ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้าอีกหนึ่งคันนะฮะ โอ้โห ต่อไปถึงข้างหน้าให้เลี้ยวขวาครับผม และตามทางหลักไปเลยนะครับ เป็นระยะห่างกันด้วยนะครับ อย่าจี้กันครับ คุณต่อยตรงครับตรงครับตรงครับตรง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  ตรง โอเครอดแล้ว เฮ้ยขวามือมีบ้านรังนกด้วยว่ะบ้านรังนกนางแอ่นเนี่ย ใครมาสร้างไว้ตรงนี้วะเนี่ย เออเจ๋ง เดินทางต่อครับผมกับเส้นทาง
Wanna get to know you, tell us how are you doing? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Let's bring it all together. How are you doing tonight?